Nail Fuller End of the Day Concept คือสิ่งที่ผมใช้และใส่เข้าไปในแทบทุกกลยุทธ์การเทรด และแนวคิดนี้มันช่วยทำให้ผมเทรดมีกำไรแบบไม่เครียด และไม่ต้องเฝ้ากราฟระหว่างวันเลย End of the Day หรือ อี โอ ดี Concept แนวคิดเนี้ยมาจากคุณ Nail Fuller ซึ่งเป็นอาจารย์คนสำคัญที่สอนผมเกี่ยวกับการเทรดด้วย Price Action ครับ อี โอ ดี คืออะไร มันก็คือแนวคิดการดูกราฟเพียงครั้งเดียวในตอนสิ้นสุดของวัน โดยไม่ดูระหว่างวันเลย ซึ่งเราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องอาศัยข้อมูลการเทรดบน Time Frame Day ขึ้นไปครับ ประโยชน์ของการเทรดแบบ อี โอ ดี ที่เราจะได้รับมีอะไรบ้าง หนึ่ง ลดโอกาสการรับข้อมูลท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดในระหว่างวัน สอง ลดความเครียดจากการติดตามสถานการณ์ตลาดตลอดเวลา สาม ลดโอกาสการเจอสัญญาณเทรดหลอกหรือ false signal ได้เป็นอย่างดี แล้วทำไมรายย่อยอย่างเราจึงควรเทรดแบบ end of the day concept หนึ่ง เราสามารถออกแบบเวลาการทำงาน และจัดระเบียบตารางชีวิตที่ชัดเจนได้ในแต่ละวัน สอง เราสามารถเอาชนะปีศาจแห่งความหุนหันพลันแล่นในตัวของเราเอง ที่มักจะเกิดขึ้นตอนท้ายๆของวัน สาม เราสามารถพัฒนาผลกำไรให้สูงขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมจากการควบคุมตัวเองที่ดีขึ้น แล้วเราจะเริ่มเทรดแบบ end of the day concept ได้อย่างไร หนึ่ง เปลี่ยนตัวเองให้มาเทรดบน time frame day ขึ้นไปเท่านั้น สอง ใช้ระบบเทรด OTP ซึ่งเป็นระบบเทรดที่ผมออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ end of the day concept โดยตรง ที่เข้าใจง่าย เทรดกำไรง่าย โดยไม่ต้องเฝ้ากราฟ หากสนใจทดลองใช้ฟรี คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอ